สวัสดีครับทุกคนคริสต์มาสทั้งทีเนี่ยอยากเห็นหิมะกันหรือเปล่าวันนี้เราจะมาสร้างหิมะเทียมกันให้ตกอยู่ในฐานทัพ hiend ของพวกเราต้อนรับวันคริสต์มาสอยู่ที่ไทยอะมาตั้งนานไม่เคยเห็นหิมะตกกันใช่ไหมแต่ระดับผมอะครับ เสกหิมะมันเรื่องจิ๊บจิ๊บ Let's go โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็กำลังจะจัดงานคริสต์มาสให้กับเพื่อนๆเรานะครับผมตื่นเต้นดิ ตื่นเต้นดิตื่นเต้นดิบักวันเลยเนี่ย เฮ้ยงานของใครก็ไม่รู้ ต้นคริสต์มาสเหรอ โอ้โห นี่คืออุปกรณ์ที่จะใช้ตกแต่งงานคริสต์มาสเราปีนี้ให้กับแก๊งหมีของเราใช่ไหมน้องกวางเนื้ออยากมาไงนะเนื้ออยากมาไงนะอะกึ่งกึ่งกึ่งอะกึ่งกึ่งกึ่งอุ้ยพี่เมย์หายไปไหนอะกังฟูฉี่เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราก็จะมาจัดงานคริสต์มาสของเรากันเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่างานคริสต์มาสเราจะสวยขนาดไหน อะไร ไปกันไป หลังจากนั้นนะครับผมอูจุนนะครับก็แอบอู้นะครับโดยการที่จะออกไปหาเพื่อนนะครับแล้วก็ปล่อยให้พี่เมย์บอลทุกคนนะครับผมทำงานเฮ้ยทุกคนก็จะขยันตั้งใจทำงานคริสต์มาสนะครับให้ออกมาดีที่สุดแต่อูไม่ช่วย โอ้โหลุงอูเป็นซันต้าคลอสนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดู ปิดตาปิดตา3 2 1ไม่ได้ทำนะครับเพื่อนๆผมจัดนะอันนี้ผมไม่ได้ทำเลยนะครับเพื่อนๆผมก็จัดเขียนว่า
เฮ้ยหล่นหมดแล้ว
Merry Christmas มีของแต่งประดับประดานะครับผมแล้วก็เป็นซันตาคลอสเป็นซันตาคลอสนะครับไม่ใช่
ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสแล้วก็มีต้นคริสต์มาสใหญ่ด้วยอันนึงนะครับที่สำคัญคือประดับประดาด้วยไฟต้นคริสต์มาสด้วยนะครับก็แสดงว่าเปิดได้ตรงนี้คริสต์มาสถ้าเกิดไม่มีหิมะมันจะเป็นคริสต์มาสได้ยังไงใช่ไหม ไอ้นี่คือเครื่องผลิตหิมะของเราในวันนี้
อะไรอ่ะ
ฮัลโหลสั่งน้ำแข็งหน่อยครับด่วนๆเลยครับผม Come on come on come on ป้าโอเคมาครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งไปจุดบริเวณที่เราจัดงานคริสต์มาสกันนะครับก้อนอย่างใหญ่อย่างเยอะโอ้โหโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมาช่วยกันจัดน้ำแข็งก้อนมันแบบใหญ่เบ้อเริ่มเทิมมากแต่ว่ารูที่เราจะใช้โอ้ my god เล็กมากเลยอ่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Christmas again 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 again. กระปูป้ากระปูกลับบ้านแล้วหรือ กระปูยังไม่กลับแต่ว่ากระปูก็มาหาป๊าป๊าหน่อยลูกมาหนูเดินมายังไงคะหนูข้าวน้ำแข็งนะครับผมหนูเดินตามมาคะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับครับผมกลับบ้านนะคะ อักเตอร์มากุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้
เมื่อวานหิมะตกเลยครับป๊าป๊าครับ
กังฟู กังฟูนะ
เมื่อวานมันตกแบบนี้นะหิมะ
ใช่ตก
เหรอ
ใช่มันตกทีละก้อน รอนี่แป๊บนึงนะคะเข้าใจไหมโหบอล ไม่หนาวเหรอวะ
เย็นน่ะมันสบาย
ครับเป็นไรลูกอะไรครับลูกเอามือเหรอไหนสแกนสิติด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 เข้าได้แล้วนะครับผม
โอ้โหไม่เย็นเหรอพี่เบียร์
เอาเราเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะดูว่าน้ำแข็งที่มันออกมามันจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะเอาเล็กๆก่อนไหม
เอาเล็กๆก่อนก็ได้พี่
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนนะ
โอ้โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
แล้วปูกลัวแล้วปูหนี หนูไม่ต้องกลัวสิลูกหนูกลัวทำไมครับหนูไม่ต้องกลัวครับ โอ้โหขอโทษขอโทษไปหิมะน้ำแข็งนี่ ก็น้ำแข็งก็น้ำแข็ง โอ้บ้านหนาวอ่ะ
โอ้ยอุ่นจังเลยลูก
ป๊า ขอไออุ่นหน่อย กลัวเหรอลูกกังฟูกลัวนะครับทุกคน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เย้ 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 เดี๋ยวเราแวะเติมพลังกันหน่อยนะครับผมกับขนมบอนโอบอนมีรสชาติใหม่มาด้วยรสบอนโอบอน dark ขนมหวานรสช็อกโกแลต
ไอติมรสช็อกโกแล
ใช่ความเข้มข้นของช็อกโกแลตพอดีกับปากเราเลยราคาเพียง5
ต
บาทเท่านั้นด้วยว้าวเดี๋ยวเรา
ว้า วพี่ขอกินได้ไหม
ได้เลยนี่ทุกคนดูนี
โอ้ยลูก่ใหญ่
แต่ละชิ้นพอดีปากพอดีคำเลยนะครับผมราคานะครับผมเพียงแค่ชิ้นละ5 บาทเท่านั้นน่ะทุกคน
นี่
เฮ้ย
นี่
โอ้โหกัดคำเลยเหรอ อร่อยเลย
อร่อยเลย
แต่ว่ายังมีอีก3รสชาตินะครับทุกคนลองไปหากินกันได้นะครับมีรสช็อกโกแลต
รสสตรอเบอรี่ช็อกโก้
รส cookie and cream
ใช่ 3รสนี้ก็ไม่แพ้กันเลยแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าพิเศษมากๆเพราะว่ารส dark เนี่ยจะมีขายในเดือนหน้าและจะมีขายเพียงแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นนะครับ
โอ้ยไม่เหมาเลยได้ไหม
โอ้ยแล้วคนอื่นจะไม่ได้กินนะ
ไม่กินไม่เป็นไรหรอก
ใจร้ายจริงๆเลยทุกคนใครที่เป็นสาวกนะครับผมของบอนโอบอนรสช็อกโกแลตสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยตอนนี้เราก็มีพลังกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการสร้างหุ้ยหิมะกองเริ่มใหญ่แล้ว
เริ่มมาแล้ว
บอกมาแล้วถึงมาแล้ว
โอ้โห เราเพิ่งทำได้แค่ 5% ก็ลุย
ใช่
มันจะเสร็จตอนไหนวะเนี่ย
หัวเราะอะไร
ไม่ไหวแล้วเท้ามันชามากเลยอ่ะ
ตอนนี้เราประสบปัญหาเท้าชาที่สตูดิโอ hiend เวลาไปบุกน้ำเน่าเราไม่รู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่ารองเท้าบูท
จนถึงทุกวันนี้ที่มาลุยหิมะ
เร็ว เร็วพี่เมย์มันเยอะ อ๋อ ฮึบ ฮึบ ฮะ ทำอะไรเหรอ
เอาใหม่
ทำไมอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
มันละเอียดแบบ
ละเอียดแบบละเอียดเลยอ่ะดูดิ
ใช่
ใช่ปะ
เฮ้ย
ไหนไหนขอดูหน่อย
ละเอียดมากนะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะได้เยอะแล้วนะครับเพื่อนๆฮะ
ลุยไปยาวๆ
เริ่มไก่เกลี่ยมาได้แล้ว
เจ้าหญิงมาแล้ว
เที่ยวเที่ยวโอ้ย โอเคมันหนาวโอเคครับผมตอนนี้เราก็มีหิมะแล้วนะครับทุกคน้
เย เฮ้ย หนามาก
ยา ยาโอ้ยเย็นไปหน่อยเลย
โป๊ะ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 
โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนพื้นดินนะครับที่ปกคลุมไปด้วยความแข็งและความหนาวเย็นนะครับโซนนี้จะเป็นโซนหิมะที่เพิ่งตกไปนะครับแล้วก็มี
โอ้ หนาวเย็นเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ว่าต้นคริสต์มาสต้นนี้อ่ะยังไม่มีหิมะลงเลยอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงใส่หิมะกัน
ได้
หิมะจงมาหิมะจงมา
เฮ้ย
เฮ้ยเสกได้ว่ะ
เฮ้ยหิมะตก
โอ้ยสวยมาก
หิมะตกแล้ว เอาต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาส เอ้ยหิมะตกแล้วลูก โอ้ my god Jingle bell Jingle bell Jingle all the way ดีไหมครับฟ่านๆขาป๊าป๊าพามาเที่ยวต่างประเทศค่ะ มาเปียค่ะมาเปียหิมะตกนะครับลูกเฮ้ยสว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 ย เราได้เสกหิมะมา เฮ้ยสวยมากโอ้ my god นี่คือเราไม่ต้องไปต่างประเทศแล้วอ่ะเฮ้ยพี่เมย์สวยมาพี่เมย์มาดูดิ เฮ้ยพี่เมย์ยิ้มหน่อยอุ้ยพี่เมย์สุดยอดเดี๋ยวยิ้มไหมนะ เฮ้ย อ้าวได้รูปแล้วทุกคน หิมะตกเลย หิมะตกในสตู ก็คิดมาตอนนี้เวลากลางคืนแล้วเพื่อนๆ
ใช่
ดูสิไฟติดแล้ว
ติดแล้วสวยมาก
ต้นคริสต์มาสของเราครับทุกคนครับกำลังมีหิมะปกคลุมครับเพื่อนๆโหสวยมาก
โอ้
สวยมากเลยอ่ะ
เลยอะ ฟังใหม่ไหมคะลูกฟังกลัวเหรอ หนูกลัวเหรอลูกน้องหนูกลัวใช่ไหมคะแบบ
เปียครับ
ป๊าป๊ามาแล้ว
แค่ขี่หลังป๊าป๊าเลยครับ
เอ้าหิมะหยุดก่อนหิมะหยุดก่อน หยุดก่อน โอเค
โอ้ ให้ดูมาเฟีย
หนาว เราเคยทำอะไรมาบ้างเราเคยปลูกต้นไม้เปลี่ยนป่านะครับเอ้ยเป็นสตูเราเคยเฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วเราเคยเปลี่ยนสตูดิโอเป็นป่าเว้ยเราเคยเปลี่ยนสตูดิโอเป็นทะเลแล้วเราก็เคยเปลี่ยนสตูดิโอเป็นหิมะแล้วต่อไปครับทะเลทรายคอมเมนต์มา เฮ้ยปีเตอร์แพน
โหยาย
ชิวๆหิมะตกก็ต้องมาเล่นสิครับ
โอ้โหจริงด้วย
ภาพตัดมาเว้ย
น้องได้เล่นไปแล้วไง
เขาเป็นหมาหิมะก็จริงนะครับแต่กังฟูเนี่ยเป็นหมาตัวใหญ่แต่ใจเล็กเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันแปลกใหม่
เอามาไหมเราดูมาไหม
ไม่เอาสงสารน้อง คือเขาคุ้นชินกับทุ่งนาเขาตอนเนี้ยเขาจะไม่คุ้นชินอะไรกับน้ำแข็งอะไรอย่างนี้เลยทุกคนครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาตลอดทั้งปีเลยนะครับจนถึงสิ้นปีแล้วผมขอให้ทุกคนนะครับผมเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีนะครับขอให้ผ่านไปเร็วๆแล้วขอบคุณเสมอที่แบบติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตอนที่เราโดนแฮกช่อง นะครับเราดีใจที่เราได้กลับกันมานะครับทุกคนนะโอเคนะ โอ้ยผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยเยอะเกินผ่อนหน่อยเบาหน่อยเบาเครื่องหน่อย อันนี้เนี่ยเป็นลำน้ำแข็งผมพี่แม่กับบอสออกเป็นคนสุดท้ายรอดแต่ถ้าเกิดใครที่ออกก่อนนะจะต้องลงไปในบ่อน้ำแข็ง
โอ้ยเดี๋ยวบอลลงบ่อน้ำแข็งเลยได้ไหม
เฮ้ยใครออกคนสุดท้ายรอด
ต้องยืนให้มันได้เท้า
เร็ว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 
โอเคโอเค
เร็ว
โอ้
ก็ออกไปดิก็ยอมแพ้ไปดิ ยอมแพ้ไปดิ
ไม่ไหล
อุ้ยตายแล้วเยี่ยมโคตรเย็นเลย
โอ้ยพี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
นี่เลยแหละ
บ่อน้ำแข็งทำไมขามันเป็นม่วงๆอะบอส
เลือดไม่เดินไงอ่ะ
เรียบร้อยยอมเหอะจริงๆ
เฮ้ย
จริง
นี่เหรอ
ไปก็ได้วะโอ้ยเย็นโอ้ยลงมาตรงนี้ก็เย็น
ว้ายเยอะ
ข้างล่างเย็นมาก
เขาเจ็บเขาเจ็บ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 เอารองเท้าบูทมาหน่อยเจ็บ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 โอ้เจ็บเจ็บวันนี้แหละเนาะเวลาอยู่ต่างประเทศเขาแบบไม่สามารถที่จะเดินนะเขาต้องมีรองเท้าบูทกันอะ
โอ้ เฮ้ยผมเคยเห็นพี่ตัดต่อต้องใส่ไอ้ที่เขา Welcome to Russia แล้วโผล่ขึ้นมาจากหิมะน่ะในน้ำเยอะๆเลยอ่ะ
โอ้โห
อยู่ได้ไงวะมันมีเงิน10,000 บาทอยู่ในกล่องกล่องหนึ่งด้วยนะ
ไม่มีเสียงเลยเลย
เฮ้ยก็ลองดูดิ
เฮ้ยเรียกก่อนแหละไม่รู้แหละ
เอาไปอันเดียว
เอาอันเดียวเหรอ
อันเดียวพอ
ชิบหายละ
งกว่ะ
งก
เออ
อันเดียวดิวะ
พี่อูใส่เงิน
เฮ้ย
พี่อูใส่เงินแล้วกล่องมันต้องใหญ่แล้วเงินอันเล็กๆ
มันจะมีอยู่มันจะมีอยู่ ได้กล่องของขวัญเหรอเดี๋ยวค่อยไปแกะกันบอสเอากล่องใหญ่
กล่องใหญ่
โอเคครับผม
มันมีเสียงกุกกัก
โอเคเดี๋ยวพาไปแบบมาถ้าเกิดไม่ไปที่เนี่ยมาไม่ถึง
ฮะไปที่ไหน
มานี่มานี่ Welcome to Russia. Russia is healthy.
โอ้โห
ใครถึงแล้ว healthy อยาก healthy ไหม
โอ้ ไม่เอา
เอา
อ่ะถ้าเกิดพี่ไม่ปล่อยยิงฉุบรอดถ้าเกิดชนะอู่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องลง ปล่อยยิงฉุบ
เฮ้ ย
Welcome to Russia.
Welcome to Russia เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ไปอยู่แทนได้ไหม
อย่าเลยเดี๋ยวไม่สบาย
โอ้โห
ลงไปแล้วก็กอดน้ำแข็งก้อนนี้ไว้
โอเคพี่หัวก่อนเลย
คนละ20วิก่อนจบคลิป I love you จุ๊บจุ๊บ RIP อุช เดี๋ยวก่อนจะจบมานี่ก่อน
อะไรอ่ะ
มาเพิ่งลงอันนี้ครับผมเพื่อนๆครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากได้กระเป๋านะครับผมทางบอลบอลแจกนะครับกับสมุดนี้นะเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับวิธีเข้าร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆนะครับแค่เพื่อนๆแชร์ไอเดียว่าจะนำบอลโอบอลเนี่ยไปทำอะไรในช่วงวันคริสต์มาสหรือว่าวันปีใหม่ใต้คอมเมนต์ในแฟนเพจเลย5 คนนะครับเดี๋ยวพี่อู๋จะเลือกแล้วก็แจกกระเป๋าแล้วก็สมุด
โอ้
สมุดน่ารักมาก
ไปให้นะครับ ฝากบอลโอบอลรส dark รสชาติใหม่นะครับผมแล้วก็บอลโอบอลทุกรสชาติเลยไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ช็อกโก้หรือว่า
ใช่
cookie and cream นะครับผมหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะจ๊ะนี่น่ารักมากๆ
อาฟงชอบนะ
ฮะ
อาโฟไม่เข้าไปนะครับลูกมานี่มา
อุ้ยลื่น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 
เอาแล้วมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวหัวแตกลูก โอ้ แล้วอย่าง Welcome to Russia กับป๊าป๊าไหมครับ อะไรนะหนูตายได้เลยเหรออ๋อโอเครัสเซียกับป๊าป๊าไหมไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอเอาไหมคะไม่เอาเนาะ
ไม่เอา
หนูหาเหรอ หนูอยากตื่นไหมล่ะ หนูอยากตื่นนะหนูตื่นเลยช่วงเดียว3 2 1ว้าวว้าวว้าวอ้าวเดี๋ยวลงไม่ได้
โอ้ อุ้ย โอ้
อ้าว
โกงเหรอ โกงเหรอ โกง หนึ่งสอง โอ้โห อุ้ย
บอส
เป็นยังไงเป็นยังไง
บอสลองดูบอสมันโหดมากบอสมันโหดมากเกินคิดว่า
ผมรักแม่นะ
ผมบอกแล้วพี่บอกแล้วพี่5 6 7 8 9 10 11 12 14 16 17 18 19 20แล้วก็รัสเซีย เอาดูรัสเซีย โอ้ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย ว้าวสวยจังเลย
เฮ้ย
ก็เห็นไหมลูก ยังไง
ไม่เห็นมีเลยโอ้
เอ้า
พี่เมย์หยิบผิดกล่อง
เอ้า เอ้าลืมยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่หว่าเอาไม่เป็นไรหรอกทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ไม่มีกล่องไหนมีของขวัญเลยอูมั่ว
อ้าวชิบหาย